ก็สวัสดีครับทุกคนเช้านี้ก็มาที่จงสนั่นเหมือนเดิมครับก็ได้เอามาต่อตรงที่ในหมู่บ้านนะครับขโมยต่อนี่ครับอยากได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเมียเข้ามาครับก็ถือว่าหมานครับวันนี้จงสนั่นออกมาทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมอีกเหมือนกันครับถึงบอกว่าผมถึงไม่อยากออกมาครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าจงสนั่นมากครับออกมาทีไรก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัวครับหลังจากที่ออกไปวันนั้นก็ได้มาหนึ่งตัวตอนนี้มีนกใหม่ๆฝึกอีกหลายตัวนะครับก็เลยเช้านี้เห็นเป็นขันก็เลยเอาออกมาครับ ต้องขอขอบคุณเพนียดไม้ส้าวผู้ใหญ่อ้วนอีกเหมือนเดิมครับที่ทำให้ผมได้มาต่อนกแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และผู้ติดตามชมขุนสลึมลืมบ้านเลขที่ของพ่อใหญ่อ้วนครับสำหรับผู้ที่ต้องการเพนียดครับต้องเป็นเพนียดพ่อใหญ่อ้วนครับนี่ครับเป็นเพนียดเสือตบตูดสองข้างพร้อมกับไม้ส้าวครับนี่ครับก็ได้เฉลยอีกหนึ่งตัวครับเจ้าจงสนั่นครับเจ้าจงสนั่นนี่ออกมาทีไรนี่ไม่เคยผิดหวังสักทีครับเว้นแต่ผมไม่ออกครับนี่อยากได้ตัวนี้ครับอยากได้ตัวนี้ครับดูสึกว่าเสียงมันจะกลางๆเสียงเคืองๆนะครับตัวนี้มาด้วยกันสงสัยจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าเข้ามาคูมันครับแต่เสียงเล็กๆครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับท่านที่ต้องการเพนียดหรือประเทศเพื่อนบ้านครับลาวพม่ากัมพูชาครับก็ติดต่อมาได้ครับกดเข้าไปครับใน Lazada ครับหรือขุนสลึมลืมบ้านเลขที่นะครับจัดส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและกดไลค์กดแชร์ให้กับขุนสลึมลืมบ้านเลขที่สำหรับเจ้าของเพนียดคือพ่อใหญ่อ้วนนะครับก็ผู้ใดสนใจหรืออยากได้เพนียดก็ลองเข้าไปดูใน Lazada ครับราคาย่อมเยารากหญ้าจริงๆครับขอขอบคุณครับ